ไหมหรือแฟน
แฟนเขาก็ไม่เป็นไรฉันไม่ถือเธอจะสวยหรือไม่สวยฉันก็รัก
โอ้โฮ อ๋อ แฟนน่ารักมาก
แต่เราถือไง บางทีเราไปไหนกับเขาเราก็อายแต่งงานกันสิบปีแล้วก็ไปอยู่ฮ่องกงกับเขา ไม่อยากออกจากบ้านไม่อยากไปไหน
ขนาดนั้นเลย เพราะว่ายังไงมันมีคนทัก ไง
เราอยู่สปาไง พอหน้ามันดำข้างในเขาก็มีทำหน้าทำอะไรกันเขาก็ทำให้ เราก็เลยค่อยๆรู้ว่าเออมันต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้อะไรก็ไปสรรหาทำ
อ๋อ อืม กี่รอบจำได้ไหม?
ห้าหกสิบรอบ
ห้าหกสิบ รอบ
เขาบอกว่าไปทำอะไรมา
เพราะว่าเขาเคยเห็นตอนเราไม่เป็นฝ้าเหรอคะ หรือ
ใช่เขาเห็นตอนเราสวยไงเวลาไปทำงานเจอลูกค้าต้องโบกหนาๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่มั่นใจความหวังสุดท้ายล่ะถ้าที่นี่ไม่ได้ก็ไม่ไปไหนแล้ว
อืม
โอ้ตายแล้ว
เราเคยสวยแล้วเราไม่สวยมันก็บอกไม่ถูกไม่อยากออกไปเจอคนไม่อยากออกไปเจอใคร
อืม
ก็หนูรู้จักคุณหมอพาไป
รู้จัก เช็ดน้ำตาก่อนนะ เช็ดน้ำตาก่อน โอ้ ใจเย็น ๆ นะ โอ้